องศานี่ข้างหน้าเราคือลง อ่ะเราเข้ามา อยู่ในพื้นที่ของโรงงานแล้วครับ ทางเข้ารถขนส่งสุกรอันนี้ก็เป็นบ้านพัก งานฮะก็เช็ค ลงชื่อลงทะเบียนก่อนนะฮะ อ่ะรปภเปิดประตูให้เราละ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ ฮะก็เป็นโรงงานซีพีเอไทย
มากี่ท่านครับ
นายอาม
อ่าขออนุญาต
อ่ะ
สแกน คิว อาร์ code ตรงนี้แล้วก็ผม
อ่ะเราพาเพื่อนๆชมบรรยากาศนะครับ โรงงานตัดแต่งแปรรูปสุกรประเทศไทย นะฮะ จันทบุรี หรือคำย่อของเราก็คือนายอามนะฮะ นี่ก็เป็นพื้นที่ด้านหน้าโรงงาน อาคาร โรงงาน ฝ่ายผลิต ก็ตรงรปภที่เราเลขบัตรเข้า บรรยากาศทะเลสาบโรงงานหน่อยโอ้ บรรยากาศทะเลสาบโรงงาน น้องๆสาวๆนั่งรอเลิกงาน ทะเลสาบนี้มีปลาด้วยนะ ปลาตัวใหญ่ไหมอู้ บรรยากาศ เฮ้ สวยงามสวยงามนี่ทะเลสาบ โรงงานสีขาว โรงงานซีพีเอฟประเทศไทยนะครับจังหวัดจันทบุรี คือโรงงานนายอาม อยู่อำเภอนายอามเนาะ โอ้ ลมดีมากเลยเพื่อนๆนี่โรงงานสีขาว นะฮะ เพื่อนชมบรรยากาศ พับกว้าง สวัสดิการให้กับพนักงานนู่นบ้านพัก สองหลัง เออ โอ้สวยงามสวยงามบรรยากาศตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นอะ ลมดีมากเพื่อนๆดูคลื่น โอ้นะครับ สระใหญ่โตเลย นี่ตั้งใจขุดนะฮะเอาดินมาขึ้นทำ เอ่ออาคาร พื้นที่รอบโรงงาน โอเคสวยงามสวยงาม เพื่อจะบรรยากาศนะฮะ อ่า ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นนะครับเราก็จะเลิกงานกลับกันละ โอเคสวยงามสวยงามนะฮะบรรยากาศสุดยอด ที่จอดรถ ล่อม ป้อมรปภ มีจอดรถยนต์มุมนี้ มุมนู้นก็จะ ที่จอดมอเตอร์ไซค์ นี่ที่จอดมอเตอร์ไซค์ อ่าอันนี้ก็โรงอาหาร มาดูป้ายหน่อยป้ายหน่อยสำนักงานไปทางไหนเอ่ยอาคารผลิต คลังสินค้าชิ้นส่วน คลังสินค้าจำแหละวิศวกรรม อาคารตะกร้าที่จอดรถ หอพักพนักงานนี่ หอพักพนักงาน โอเคบรรยากาศสวยงามนะครับให้เพื่อนๆชมบรรยากาศตอนนี้เราอยู่ที่โรงงาน ตัดแต่งแปรรูปสุกรประเทศไทยนะครับนายายอามหรือจังหวัดจันทบุรี โอเคสวัสดีครับป้าย